สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ เป็นการดูดวงในช่วงครึ่งแรกของเดือนมกราคม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงต่อ แต่ว่าก่อนอื่นก็ย้ำเหมือนเดิมนะคะ ว่านี่ก็เป็นดวงทั่วไปนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัว อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาได้เช่นเคยนะคะ แต่คลิปแบบนี้เป็น general reading เป็นพลังงานรวม ซึ่งเรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะคะ อาจจะสลับกันก็เกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นดวงทั่วไปนะ ทีนี้ขอดูหน่อยค่ะ เริ่มต้นจากคนโสดก่อน ขอดูคนโสดชาวราศีตุลลัคนาตุลในช่วงนี้หน่อยค่ะ คนโสดชาวตุลความรักของพวกคุณในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะสองดาบ The Fool สี่ถ้วย The Sun The Moon Death แอนว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณคุณยังโฟกัสในเรื่องอื่นๆของชีวิตปัญหาหลายๆอย่างในชีวิตที่ต้องการที่จะแก้ไขต้องการที่จะตัดสินใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องความรักมันเลย drop ลงไปค่อนข้างที่จะก็ยังคงเป็นความสุขอย่างหนึ่งในชีวิตแต่ว่าไม่ใช่สิ่งสำคัญในตอนนี้แบบนั้นน่ะนะคะมันมีความกังวลใจอย่างอื่นนะคะในใจของคุณนะคะในหลายๆอย่างที่ทำให้ความรักมัน drop ลงไปเราไม่ค่อยให้ความสนใจกับความรักหรือว่าคิดว่ามัน มัน ไม่น่าจะถึงเวลาที่ ใช่ในตอนนี้แบบนี้นะคะ ขอดูไพ่เพิ่มเติมหน่อยค่ะ อืมมันเป็นเรื่องของการที่ด้วยความที่ว่าเราเป็นคนที่ คุณอาจจะเป็นคนที่ทำงานเก่ง เป็นคนที่ตั้งเนื้อตั้งตัวมาด้วยตัวเองเป็นคนที่พึ่งพาตัวเองมาตั้งแต่แรกอะนะคะ เพราะฉะนั้นนะเวลานี้เนี่ยหลายๆคนเลยวุ่นวายอยู่กับการแก้ปัญหาอยู่กับ ครอบครัวอยู่กับ เนี่ยบางคนคิดเรื่องงานคิดเรื่องเงินนะคะมีเกณฑ์ที่บางคนนะคะเพิ่งไปไหว้พระทำบุญมาหรือว่าไป สาไปในสถานที่เกี่ยวกับศาสนาใน ตามที่คุณนับถือนะคะ ไปไหว้พระขอพรแล้วก็ไม่ได้ขอเรื่องความรักด้วยนะ การขอพรก็ยังคงขอในเรื่องของงานเรื่องของเงินอะไรเงี้ยบางคนมีปัญหาเรื่องงานเรื่องเงินก็เออขอให้ เรื่องงานลุล่วงขอให้ธุรกิจดีค้าขายดีแบบนี้ค่ะยังยังไม่เห็นในเรื่องของความรักเลย แล้วจะเป็นยังไงบ้างความรักมีใครเข้ามาบ้างไหมคะ เห็นแต่คนเดินออกไป แอนว่าตอนนี้สิ่งที่คุณ สิ่งที่คุณให้ความสำคัญมันไม่ใช่ความรัก ถึงจะมีคนแวะเวียนเข้ามาในชีวิตนะ คุณก็รู้สึกว่าถ้าเขายังไม่ใช่คนที่คุณชอบจริงๆ ยังไม่ใช่คนที่รู้สึกว่าคนนี้ใช่จริงๆอย่างเงี้ย แอนมองว่าคุณก็จะยังไม่ได้โฟกัสหรือยังไม่ได้ว่าเออก็คือคุยไว้ อ่ะโอเค ก็คุยได้ก็ได้ คุยไม่ได้ก็แยกย้ายนะ ไม่เป็นไร รอไหวก็รอ แต่ว่า รอไม่ไหวก็ไม่เป็นไร เพราะตอนนี้ปัญหาก็เยอะเหมือนกัน หรือว่าตอนนี้ก็มองอย่างอื่นอยู่อะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นคนโสดที่วุ่นๆอยู่กับเรื่องงานเรื่องเงินหรือว่าดูแลครอบครัวเนาะซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ เรื่องความรักในช่วงนี้ยังไม่เห็นการพัฒนานะคะ The Hermit ออกมาตอกย้ำว่าโอเคก็ ยังมีความสุขอยู่กับตัวเองไปก่อนนะคะ อยู่กับเพื่อนฝูง อยู่กับญาติพี่น้อง อยู่กับ ความสุขของคุณในตอนนี้มันคือการได้ทำงาน การได้หาเงิน การที่งานลุล่วง การที่ธุรกิจประสบความสำเร็จนะคะ การที่ชีวิต success ในเรื่องอื่นที่ยังไม่ใช่ความรักนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยยังไม่ค่อย เอ่อทุกข์ร้อนอะไรมากเท่าไหร่นะคะ ในเรื่องของโอเค มีก็มียังไม่มีก็ไม่เป็นไรแบบนี้นะคะ ในเรื่องของความรักนะ ถ้ามี ก็อยากจะมีความรักที่มันชัดเจน อยากจะมีคนรักที่ซื่อสัตย์ หมายถึงอยากจะมีคนรักที่ไม่ทำให้คุณเครียด มีคนรัก มีความรักในแบบที่ไม่ toxic กับเรา เพราะว่าณเวลานี้คุณรู้สึกว่าชีวิตคุณน่ะมัน เครียดมากพอแล้ว หรือว่ามันเหนื่อยมากพอแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ ณ เวลานี้ขอพัก ในส่วนที่ยังพักได้ มีความสุขอยู่กับตัวเอง มีความสุขบางคนชอบไปคาเฟ่ไปถ่ายรูปแค่นี้ก็มีความสุขแล้ว ยังไม่ต้องมีแฟนก็ได้แบบเนี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นช่วงเวลาที่คนโสดก็โฟกัสในเรื่องอื่นๆนะคะ ว่างเว้นจากเรื่องอื่นก็อยู่กับเพื่อนอยู่กับครอบครัว มีความสุขไปกับการกินการเที่ยวหรือว่ามีความสุขกับการได้อยู่กับตัวเองนะคะ ก็ยังไม่เห็นในเรื่องของคนรักแต่ดูแล้วก็ไม่ได้ทุกข์ร้อนนะ ยังไม่มีก็เฉยๆนะสำหรับชาวราศีตุล อ่ะทีนี้มาถึง คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวราศีตุลในช่วงนี้ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณ เป็นยังไงบ้างคะ Magician Justice เด็กถือถ้วย ควีนไม้ อัศวินถ้วย สี่ถ้วย คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ยุติธรรมกับคุณ ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่าเขาไม่ยุติธรรมกับคุณ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ในแบบที่คุณไม่ควรจะได้รับ หรือเป็นความสัมพันธ์ในแบบที่มันไม่แฟร์เลยนะคะ แต่ว่าถามว่าแล้ว เอ่อ มันไม่ยุติธรรมยังไงนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าความรู้สึกของคุณกับเขามันไม่เท่ากัน นะคะ เขาสนใจคุณน้อยกว่าที่คุณสนใจเขา เขา ทำเพื่อคุณน้อยกว่าที่คุณทำเพื่อเขา หรือเขาห่วงคุณน้อยกว่าที่คุณห่วงเขา เขา รักคุณน้อยกว่าที่คุณรักเขา เขาให้ความสำคัญกับคุณน้อยกว่าที่คุณให้ความสำคัญกับเขาแบบนี้ค่ะ รู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกเหมือนน้อยใจ เหมือน เหมือนเราพยายามเต็มที่ เราพยายามทำดีที่สุดเพื่อความสัมพันธ์นี้ แต่ตัวเขาอะดูแบบเขาไม่เห็นพยายามทำอะไรเพื่อเราเลย นี่คือความคิดของคุณ แล้วความรู้สึกของเขาล่ะ ความรู้สึกที่เขามีต่อเราคืออะไรคะ เจ็ดถ้วย เด็กถือดาบ เจ็ดเหรียญ เก้าไม้ แปดถ้วย หกดาบ เขาเองก็ยังไม่ได้คิดที่จะหยุดอยู่ที่เราหรอก นะคะ เขาเองก็ยังคงรู้สึกว่า เหมือนกับว่า เอ่อ ความคิดของเขานะเวลาเนี่ย ก็คือเขาก็รู้สึกว่าก็ยังไม่มีสถานะ ยังไม่ได้เป็นอะไรกัน เพราะฉะนั้นเขาก็มีสิทธิ์ที่จะมองหาตัวเลือกอื่นๆ หรือว่าเขาก็มีสิทธิ์ที่จะคุยกับคนอื่นๆ หรือมีสิทธิ์ที่จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันอาจจะมีคนที่เหมาะกับเรามากกว่านี้นะ มันอาจจะมีคนที่เข้ากับเราได้มากกว่านี้นะ หรือว่าอาจจะมีคนที่ใช่กว่านี้แบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นแอนมองว่าคนคนนี้ยังไม่คิดจะหยุดที่เรานะคะ เขายังมีเส้นกั้นให้เราอยู่ว่าที่เขาให้เราอยู่ได้แค่ตรงนี้ เพราะว่าเขารู้สึกว่าวันข้างหน้าเขาอาจจะได้เจอใครอีก วันข้างหน้าเขาอาจจะ มีใครที่เข้ามาอีก ได้มองหาคนใหม่ๆอยู่ อย่างเงี้ย แล้วเขาจะเอายังไงต่อไปล่ะกับความสัมพันธ์เนี้ย หกเหรียญ สิบไม้ สองไม้ Strength หนึ่งไม้ The Tower เขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยต่อไปค่ะ หมายถึงว่าเขาจะทำความสัมพันธ์นี้ในแบบที่เขาทำอย่างนี้แหละมาตลอด ก็คือความสัมพันธ์นี้มันเคยเป็นมายังไงก็ให้มันเป็นต่อไปแบบนั้น แต่ว่าก็ก็คือให้ความสำคัญกับเราได้เท่านี้นะ ใส่ใจเราได้เท่านี้นะ รักเราได้เท่านี้นะ มาเจอกันได้เท่านี้นะ หรือว่าเอ่อเปิดเผยได้เท่านี้นะนะคะ ทีนี้อยู่ที่เราละว่าเราโอเคกับโอเคกับตรงนี้ไหม โอเคกับที่เขาให้เท่านี้หรือเปล่านะคะ หรือว่ารู้สึกว่าอยากจะต้องการมากกว่านี้ หรือถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยวันใดก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่โอเค คุณไม่ไหว คุณอยากจะไปแล้ว เขาก็ยอมรับแบบเนี้ย คือตอนเนี้ยถามว่าเขาจะทำยังไง อันว่ามันขึ้นอยู่ที่เรานะคะ มันขึ้นอยู่ที่คุณละว่าคุณโอเคที่จะอยู่ตรงนี้ไหม ถ้าคุณโอเคก็ไปต่อ ถ้าคุณไม่โอเค เขาก็พร้อมที่จะเข้าใจได้ว่าทำไมคุณถึงไม่อยากไปต่อ ทำไมคุณถึงอยากจะหยุดนะคะ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไป แอนมองว่ามันก็จะยังยังคงเขาอาจจะยังคงเป็นตัวเขา เขาเคยเป็นยังไงก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะ เขาเคยทำยังไงเขาก็ทำอย่างนั้นแหละ เขาไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อใคร ทีนี้มันเป็นเรื่องของคุณที่คุณต้องทบทวนตัวเอง หรือว่าถามตัวเองดูว่าคุณยังอยากที่จะสู้ต่อบนสนามนี้ไหม คุณอยากที่จะไปต่อบนเกมนี้ไหม เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ คนที่คิดมากที่สุดคือเรา อย่างที่บอกเป็นความรู้สึกที่น้อยใจ หรือเป็นความรู้สึกที่แบบถามตัวเอง เฮ้ย ทำไมเรายังอยู่ตรงนี้ หรือว่าเป็นความรู้สึกที่แบบ นี่มันใช่ที่ของเราจริงๆหรือเปล่า เขาโอเคกับเราจริงๆไหม บางคนเหน็ดเหนื่อยในหลายๆเรื่องแล้วยังต้องมาเหน็ดเหนื่อยกับความรักเหนื่อยใจกับเรื่องคนรักอีกแบบเนี้ยนะคะ ก็ลองใช้เหตุผลดูนะคะ หนึ่งดาบเนี่ยออกมาบอกว่าลองใช้ถามเหตุผลตัวเองดูนะคะว่าถ้าอยู่ตรงนี้ต่อนะคะ กับเดินออกไปจากตรงนี้ อันไหนที่มันจะดีกับเราในระยะยาวมากกว่ากันนะคะ ก็ลองถามตัวเองดูนะคะ การสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญนะ ไม่ว่าคุณจะเลือกอยู่หรือเลือกไปนะคะ แอนเชื่อว่าคนคนนี้เขาเข้าใจและเขาพร้อมที่จะยอมรับได้นะคะ ในเมื่อเขาไม่สามารถให้ในสิ่งที่เราต้องการได้ เขาก็พร้อมที่จะเข้าใจอยู่แล้วล่ะ เขาไม่เห็นแก่ตัวถึงขนาดว่าขอร้องให้เราอยู่ต่อไป แม้มันจะไม่มีสถานะหรืออะไรแบบนั้นหรอก เพียงแต่ว่าอ่าเขาก็เห็นว่าโอเค คุณยังอยู่ตรงนี้ได้ ก็แปลว่าคุณน่าจะยังโอเคแบบนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณคาดหวังอะไร คุณต้องการสื่อสาร คุณมีความรู้สึกอะไร คุณลองคุยกับเขานะคะ บางทีเนี่ย การสื่อสารกันมัน มันอาจจะทำให้เขาเข้าใจความรู้สึกของเรามากขึ้น นะคะ ลองลองจับเข่าคุยกันลองคุยกันดูนะคะ ลองแลกเปลี่ยนความรู้สึกลอง เอ่อเชื่อมโยงจิตใจกันให้มากขึ้นนะคะ อาจจะนัดไปคุยในสวนสาธารณะหรือ นัดคุยกันในที่ที่ สงบบรรยากาศดีๆสวนหน้าบ้านหรืออะไรแบบนี้นะคะ เพื่อให้มัน บรรยากาศมันสงบแล้วมันก็เป็นใจในการที่เราจะคุยเรื่องสำคัญสำคัญกันน่ะไม่ฟุ้งซ่านไม่มีคนมาจ๊อกแจ๊กจอแจอย่างเงี้ยนะคะ เผื่อว่าอะไรหลายๆอย่างมันจะปรับความเข้าใจกันได้มากขึ้นในช่วงนี้ว่าทำไม อ่าเราดูน้อยใจหรือว่าเรา เขาทำไมถึงไม่ค่อยให้ความสำคัญกับเราช่วงนี้เขามีเหตุผลอะไรเขาอาจจะได้อธิบายให้เราเข้าใจนะถ้าคุณอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ อ่าทีนี้มาถึงคนมีคู่มาดูหน่อย คนมีคู่ชาวราศีตุลในช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ โอเคมัน มันเป็นความจำเป็นหลายๆคู่อาจจะ มีปัญหาในเรื่องของ สถานะที่มันจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนอย่างเช่น ในเรื่องของการงานบางคู่อาจจะต้องแยกกันอยู่นะคะทำงานกันคนละที่นะคะและยิ่งสถานการณ์เป็นแบบนี้ไม่ค่อยได้เจอกันนะคะทีนี้มันก็ ความสัมพันธ์มันก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของพอมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวหรือมีความห่างเข้ามาเกี่ยวนะคะแต่ว่าเอ่อขอให้ ใช้เหตุผลนิดนึงนะคะไม่ว่าจะคิดอะไรหรือไม่ว่าจะทำอะไรนะคะอย่าอย่าให้ มันเป็นอุปสรรคอะ ความเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงนี้มันเป็นความจำเป็นนะคะมันเป็นปัญหาจำเป็นที่ มันเกิดขึ้นแล้วแล้วก็ต้องช่วยกันแก้ไขนะคะมันเป็นความรับผิดชอบอย่างเช่นเขาอาจจะจำเป็นที่จะต้องไปย้ายงานไปประจำที่อื่นก็คิดในแง่ดีว่าเออดีกว่าไม่มีงานทำอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าเอ่อคุณจำเป็นที่จะต้อง สลับไปอยู่กะกะดึกหรือว่าเวรดึกหรือขึ้นเวรบ่อยอย่างเงี้ยนะคะ หรือบางคนคนรักทำงานในเรื่องสายเกี่ยวกับเป็นบุคลากรทางการแพทย์แล้วช่วงนี้ก็จะยุ่งมากๆอย่างเงี้ยนะคะไม่ค่อยได้เจอกันคู่ไหนเข้าใจกันก็ดีไปนะคะคู่ไหนไม่เข้าใจกันนะมันจะเหนื่อยมากนะคะไม่ว่าจะเป็นเขาไม่เข้าใจเราหรือเราไม่เข้าใจเขานะเพราะว่าช่วงนี้นะคะดูแล้วมันปัญหามันเข้ามาเยอะแยะไปหมดนะคะไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องอะไร ก็อยากจะให้เป็นกำลังใจให้กันนะคะอยากจะให้คิดอะไรที่เป็นเหตุเป็นผลนะคะว่า โอเคเอ่อ เขาทำแบบนี้ก็เพื่ออะไรเราทำแบบนี้ก็เพื่ออะไร นะคะ ปัญหาอื่นๆแอนมองว่ามันไม่มีนะคะ ไม่อยากให้ระแวง ไม่อยากให้คิดมากด้วยนะคะ เรื่องมือที่สามก็ไม่เห็นจากไพ่นะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่หนักแน่นพอสมควรในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ และณเวลานี้โฟกัสของเขามีอย่างเดียวเลยก็คือทำยังไงให้สถานการณ์ในครอบครัวหรือทุกอย่างในรอบตัวของเขาตอนนี้มันดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้เข้าใจกันเยอะๆสำหรับคนมีคู่นะคะ อย่าคิดมากนะคะ เอกมโนโทจินตนาการช่วงนี้เราจะต้องพักก่อน อารมณ์อาจจะอ่อนไหวเยอะหน่อยนะคะ ในเรื่องของ คนรักหรือว่ามีความระแวง อาจจะไม่ค่อยได้คุย อาจจะไม่ค่อยได้เจอนะคะ เพราะฉะนั้นในเวลานี้เป็นความสุขให้กันนะคะ เป็นความหนักแน่นมั่นคงให้กัน เป็นกำลังใจให้กัน ขอให้รู้ว่าความรักมันยังอยู่ในความสัมพันธ์นี้แหละ มันไม่ไปไหนหรอกนะคะ อย่าทำให้ มันแย่ไปกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขานะคะ ก็เติมเต็มซึ่งกันและกันนะคะ หนักแน่นเข้าไว้นะคะ หนักแน่นเข้าไว้ แล้วก็สอดส่องดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไม่ใช่จับผิดเขา สอดส่องในที่นี้หมายถึงว่าเขาขาดเหลืออะไร เขาต้องการอะไรนะคะ บางทีตอนเช้าเขายุ่งมาก ออกจากบ้านตั้งแต่เช้า คงไม่มีเวลาไปซื้ออะไรทานตอนเช้า เราอาจจะเตรียมอะไรง่ายๆไว้ให้เขาตั้งแต่เมื่อคืน เพื่อที่จะเขาจะได้ลุกขึ้นมาอุ่นตอนเช้าก่อนไปทำงาน อะไรแบบนี้ สอดส่องกันเขาขาดอะไร เขาอะไรก็ช่วยกันนะคะ เพราะว่าณเวลานี้เนี่ยมันหลายอย่างที่ทั้งสองฝ่ายต้องรับผิดชอบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อ๋อขอให้อยู่เคียงข้างกัน แล้วก็ขอให้ก้าวผ่านทุกอย่างไปด้วยกันนะคะ ช่วยกันแก้ไขปัญหาทุกอย่างมันมีทางออกทุกอย่างมันมี step ของมันนะคะ ค่อยๆ plan ค่อยๆคิด ค่อยๆแก้ไขนะคะ โอเคสำหรับชาวราศีตุลครบแล้วทั้งสามสถานะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ